สวัสดีค่ะ วันนี้ว่าจะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะ โดยที่เราใช้ กันแดดอีฟกับแป้งอีฟนะคะ เป็นตัวที่รองพื้นเนาะ ไม่ได้ใช้แบบว่ารองพื้นหรือว่าแบบ บี บี อะไรตัวอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูนะว่ามันจะปกปิดได้นะคะ ว่าคิดว่าแบบ แนะนำมาสำหรับคนที่แบบไม่ได้ชอบแต่งหน้าหรือแบบแต่งหน้าไม่เป็น สองตัวนี้ค่ะ สามารถช่วยได้เลย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้วาก็จะมาแต่งหน้าด้วยกันแดดอีฟกับแป้งอีฟให้ดูกันเนาะว่าใบหน้าที่แบบขอบตาดำๆแบบนี้นะคะ โดยที่จะใช้ฟองน้ำนะคะ ตบๆลงไปเพื่อที่จะให้เนื้อของเขาเนี่ยแน่นมากขึ้นนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ว่ามันสามารถปกปิด และมีความเนียนขนาดไหนนะคะ วาก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ แทบๆตบๆลงไปเนาะ ให้มันกลืนไปกับผิวของเราเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคของตัวเองก็แบบดูคนนู้นคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้า แต่เราก็ต้องแต่งหน้านะคะ ด้วยความที่เราจะออกไปข้างนอก ไปทำงานหรือแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแต่งเป็นนิดนึงเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือกันแดดนะคะ ช่วยป้องกันรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือหรือว่าความร้อนที่เราแผดเผานะคะ ทำให้หน้าเราเนี่ยค่ะไม่แห้งกร้านนะคะ ทาไปแล้วครึ่งหน้าเนาะ ก็จะประมาณนี้ หลังจากที่วาลงกันแดดแล้วนะคะ เดี๋ยววาก็จะลงแป้งอีฟให้ดูนะคะ ทาแบบเบาๆ ไม่ได้แบบว่ากดอัดแน่นอย่างใดเลย ต่อไปนะคะ ก็เป็นแป้งอีฟนะคะ วาจะใช้แปรงเนาะ แบบ ตบๆลงไปนะคะ เดี๋ยวถ้าส่วนไหนที่เราต้องการเน้นให้ปกปิดเป็นพิเศษ เราก็จะใช้พับกดอีกทีหนึ่ง จริงๆเราเป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็นเลยนะคะ แต่ด้วยคุณสมบัติของกันแดดแล้วก็แป้งของเขาที่แบบมีความละมุนช่วยปกปิด คือเนื้อเขาดีอยู่แล้ว ทำให้การแต่งหน้าในแต่ละวันนะคะ มันเลยง่ายขึ้นมากๆ เห็นไหมคะ สองข้างจะค่อนข้างแตกต่าง อีกข้างหนึ่งก็จะแบบเนียน อีกข้างหนึ่งก็จะคล้ำ วาเป็นคนที่ใต้ตาคล้ำมาก ด้วยความที่วาเป็นภูมิแพ้ด้วย และนอนดึกด้วยก็แบบจะคล้ำเป็นพิเศษ ลงอีกข้างหนึ่งไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ดูความเสมอกันนะคะ ว่ามันจะเนียนทั้งหน้าหรือเปล่า วาก็จะเกลี่ยเกลี่ยไปแบบนี้นะคะ ตรงไหนที่เราต้องการปกปิดนะคะ เราก็สามารถใช้กันแดดนะคะ กดลงไปตรงนั้นเพื่อให้มีความเรียบเนียนขึ้น นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยววาก็ จะลงด้วยแป้งอีฟเช่นเคยค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาใต้ตาเหมือนวานะคะ ก็สามารถค่อยๆกดลงไปได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวพับของแป้งอีฟอะค่ะ แตะแป้งเนาะ แล้วก็กดลงไปที่ใต้ตาอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้ความหมองคล้ำนะคะหายไป เห็นตรงรอยสิวเมื่อกี้ไหมคะ หายไปแล้ว แล้วเราก็จะมาเติมความมีชีวิตชีวาให้ใบหน้าเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ด้วยติ้นของอีฟนะคะ ตอนนี้นะคะยังมีโปรที่แถมติ้นอยู่นะคะ ซื้อแป้งราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ไหนนะคะ ก็แถมติ้น สาม สี สาม แท่งมูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาทไปเลยนะคะ อย่าช้านะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาแต่งแต้มเติมสีสันให้ใบหน้าของเราได้ตามอัธยาศัยเลย ใครใครเขียนคิ้วเขียนนะคะ เพราะว่าเป็นมงกุฎของใบหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมปัดแก้มนะคะ ทาริมฝีปากนะคะ แต่งหน้าได้ด้วยอุปกรณ์ของตัวเองได้แบบฟรีสไตล์เลยนะคะเสร็จแล้วไปเที่ยวได้